ครับสวัสดีครับสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้องพบกัน วันพฤหัส วันนี้ก็วันที่สี่ เดือนมีนาคมนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้หนังสือบทศิลาบทที่สิบนะครับบทที่สิบยังยังคงไว้ในความ คำสอนในสิ่งที่จะชี้แนะและบอกเราในการเจริญชีวิต ที่เหมาะสมในฐานะที่เป็นบุตรพระเจ้านะครับ ในหัวข้อเรื่องความถ่อมตนและการพูดตรงไปตรงมานะครับมีเขียนบันทึกไว้นะครับตั้งแต่ข้อ ยี่สิบหกถึง ข้อสามสิบเอ็ดนะครับก็บอกว่าอย่าอวดฉลาดเมื่อท่านทำงาน อย่าอวดเก่งเมื่อท่านลำบาก คนทำงานและมีทุกสิ่งที่จำเป็น ยังดีกว่าคนที่ชอบโอ้อวดและไม่มีอะไรกิน ลูกเอ๋ยจงให้เกียรติตนเองแต่พอประมาณ จงตีค่าตนเองตามที่เป็นจริง เมื่อคนหนึ่งยอมรับผิดผู้ใดจะประกาศว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ เมื่อคนหนึ่งดูถูกตนเองผู้ใดจะให้เกียรติเขา คนยากจนได้รับเกียรติเพราะความรู้ คนร่ำรวยได้รับเกียรติเพราะทรัพย์สมบัติของตน ถ้าคนหนึ่งได้รับเกียรติเมื่อยังยากจน เขาก็มั่งมี เมื่อเขามั่งมีก็ยิ่งจะได้รับเกียรติมากขึ้นสักเพียงไหน ถ้าคนหนึ่งถูกสบประมาทเมื่อเขาเป็นคนมั่งมี เมื่อยากจนเขาก็จะยิ่งถูกสบประมาทมากขึ้นสักเพียงใด ครับพี่น้องเป็นการเป็นคำแนะนำที่บุตรศิลาได้บอกให้พวกเราทุกคนนะครับ เจริญชีวิตสำคัญมากก็คือด้วยความสุภาพถ่อมตนนะด้วยการไม่โอ้อวดไม่ อวดเก่งไม่หยิ่งจองหองนั่นเองนะครับ เมื่อต้องทำหน้าที่ทำการงานต่างๆนั้นนะครับหรือเมื่อต้องอยู่ในความยากลำบากนะครับก็ก็ทำด้วยความ เต็มใจทำด้วย ความ รักต่อพระเจ้าต่อเพื่อนพี่น้องก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องโอ้อวดถ้าว่าเราจะทำอะไรสำเร็จไม่ต้อง ภาษาเราชาวบ้านก็บอกไม่ต้องโม้นะไอ้คนเราเนี่ยนะจุดอ่อนของคนเราอันหนึ่งก็คือชอบโอ้อวดตนเองชอบเอ่อให้คนยกย่องชมเชยให้คนเอ่อบอกว่าเราเก่งบอกว่าเราดีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนะในบุตรศิลานี่เตือนไว้เตือนไว้นะครับก็บอกว่าให้ตีค่าของตนตามความเป็นจริงนะถ้าเรา มีความสามารถบ้างมีอะไรบ้างก็ดีแล้วนะครับแต่ให้สำนึกว่าความสามารถหรือความเก่งของเรานั้นไม่ได้มาจากตัวเราเองที่สร้างขึ้นมาแต่เป็นพระเป็นเจ้าเป็นพระพรที่พระเป็นเจ้าประทานให้กับชีวิตของเรานี่คือสิ่งที่บุตรศิลาต้องการจะบอกนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ ระลึกเสมอว่าเรา ไม่สามารถที่จะทำสิ่งใดได้ถ้าปราศจากพระเป็นเจ้านะครับ ใน บุตรศิลายังพูดอีกก็บอกว่า ถ้า คนยากจนได้รับเกียรติเพราะความรู้คนร่ำรวยได้รับเกียรติเพราะทรัพย์สมบัติถ้าคนหนึ่งได้รับเกียรติเมื่อยังยากจนอยู่ และถ้าเกิดเขาต่อไปดีขึ้นร่ำรวยขึ้นมีฐานะขึ้น แล้วก็ยัง มีจิตใจที่ดีอยู่นะเขาก็จะได้รับเกียรติมากขึ้นอีกนะครับนี่ก็เช่นกันตรงกันข้ามเลยก็บอกว่าถ้าใครก็ตามที่ ถูกสบประมาทเมื่อเขามั่งมีเวลาที่เขาตกระกำลำบากต้องยากจนลงเขาก็จะ ถูกสบประมาทมากขึ้นอีกมากขึ้นเพียงใดนี่ก็คือสิ่งที่บุตรศิลาบอกฉะนั้นวันนี้คำสอนจากพระคัมภีร์จากบุตรศิลา ให้เราทุกคนสำนึกในความ ต่ำต้อยของเราในความเป็นมนุษย์ของเราซึ่งมีขีดจำกัดนะแล้วก็มีข้อบกพร่องมี ความผิดพลาดอยู่ที่เรามีวันนี้ที่เราเป็นวันนี้ที่เรามีสิ่งต่างๆได้หรือว่าบางคนอาจจะมีฐานะบางคนอาจจะมีความรู้มีความเก่งกาจให้โมทนาคุณให้สรรเสริญขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรที่พระองค์ประทานให้ ด้วยความเชื่อว่าทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นพระพรที่พระเป็นเจ้าทรงประทานนะครับอย่าโอ้อวดตนเองนะครับอย่าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างหรือความเก่งกาจชื่อเสียงเกียรติยศเข้าของเงินทองนั้น มาจาก ตัวเราเองที่ทำขึ้นไม่ใช่นะเป็นพระเป็นเจ้าที่โปรดและเป็นพระองค์ที่จะดูแลนะครับนั้นก็จงสรรเสริญนมัสการขอบคุณพระเจ้าเสมอนะครับขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด